ชีวิตไม่ได้มีด้านเดียวเนาะบางทีก็ล้มบ้างแพ้บ้างอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องไปชนะตลอดมันมีรสชาติแห่งชีวิตนะถ้าชนะชนะตลอดเกรด A เกรด A ตลอด4 4ตลอดเกียรตินิยมตลอดใช่ไหมไม่ค่อยมีรสชาติละไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วใช่ไหมบางทีก็ ถ้ามองว่าเป็นสีสัน สีสันแห่งการใช้ชีวิตมีแพ้บ้างชนะบ้างแม้แต่นักมวยบางคนนะ เขาชนะมาตลอดบางทีเขารู้สึกว่ามันจืดชืดมากเลย แต่พอบางทีเจอแพ้บ้างอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วก็จะได้ประสบการณ์ในความพ่ายแพ้แล้วก็ได้เห็นจิตเห็นใจอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายเนี่ยนะถ้าในแง่ของอยากฝากสำนวนไว้คือว่า ชนะ ได้เพราะไม่เอาชนะ บุคคลเมื่อไม่อาจพ่ายแพ้ใหญ่ไม่พ่ายแพ้อย่างหมดจด ถ้าไม่อาจพ่ายแพ้นั่นนับเป็นความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ เราจะมีความดิ้นรนทางใจอย่างเหลือประมาณที่จะกันทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้พ่ายแพ้เพื่อรักษาความเป็นเลิศความเป็นหนึ่งเพื่อต้องชนะการกันทุกวิถีทางเนี่ยบางทีมันไม่คำนึงถึงวิธีการที่ใช้โอกาสที่จะเกิดบาปอกุศลเกิดการฆ่าการประหารการเบียดเบียนมีสูงมากเลยเพราะเรากลัวการพ่ายแพ้จะยอมรับไม่ได้มันเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีสมมติอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นจะบอกว่าถ้าไม่อาจพ่ายแพ้มันนับเป็นความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่พ่ายแพ้ต่ออกุศลต่อบาปต่อที่จะเกิดทางใจถูกกิเลสครอบงำถูกโมหะบ้างโทสะบ้างโลภะบ้างต่างๆนาครอบงำอย่างเงี้ยจึงได้เป็นความพ่ายแพ้แล้วจิตใจจะไม่มีวันสงบเลยฉะนั้นชัยชนะที่แท้จริงจึงเป็นชัยชนะที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากการต้องการเอาชนะ ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่ต้องการเอาชัยชนะ เช่นยกตัวอย่าง สองคนประลองฝีมือกันคนหนึ่งอยากจะเป็นเจ้ายุทธจักร มีความแบบมักใหญ่ไฟสูงอยากจะเป็นเจ้ายุทธจักรมากอยากจะครองยุทธภพทั้งหมดทั้งปวงอย่างเงี้ยนะ กับอีกคนหนึ่งไม่ได้มีจิตดวงนี้ไม่ได้มีจิตที่เป็นอกุศลแต่ด้วยความที่ต้องประลองเพราะไม่ประลองไม่ได้เพราะว่าถ้าคนนี้ขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตในบ้านในเมืองในยุทธภพยุทธภพต้องปั่นป่วนแผ่นดินจะต้องเดือดร้อนทุกหย่อมย่าเป็นแน่แท้เลย สมมติว่าสองท่านเนี้ยจบมาจากสำนักเดียวกันเนี่ยวิชาที่ร่ำเรียนมาเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่จบหลักสูตรมาใช่ไหม แต่นี่จิตเป็นพลังงานเนี่ยคนที่มันอยากจะเป็นเจ้ายุทธจักร อยากจะเป็นใหญ่อย่างเงี้ย นะกระบวนท่าที่ใช้มันจะผิดเพี้ยนหมดเลยเพราะอารมณ์ไง จิตใจที่มันมีอารมณ์ปนเปื้อนผสมอย่างเงี้ยสติปัญญาความรู้ความสามารถกระบวนท่ามันจะผิดเพี้ยนหมดเลยนะส่วนผู้ที่ไม่มีจิตที่เป็นอกุศลไม่มีความเป็นอยากใหญ่ไม่มีกิเลสครอบงำเนี่ยมันจะว่างพอว่างเสร็จกระบวนท่าที่ใช้ออกมาตามที่ฝึกมาร่ำเรียนมาทั้งหมดเลยนะชู้ไปตามกระบวนการต่างๆนานาอย่างเงี้ยใช่ไหมนะสุดท้ายแล้วเนี่ยผลในการประลองเนี่ยคนที่ไม่อยากเอาชนะ ไม่อยากเป็นใหญ่เป็นโต แล้วก็ใช้ไปตามสิ่งสติปัญญาหรือว่ากระบวนท่าหรือสิ่งที่ฝึกปรือมาไปตามปกติแต่อีกคนหนึ่งมันสูญเสียความเป็นปกตินะมันก็เลยใช้ไม่ได้อารมณ์นี่แหละนะอารมณ์มันจึงพาให้เราแพ้ นะท่านจะบอกว่าชนะอะไรเป็นหมื่นแสนทั่วยุทธภพก็ไม่สู้ชนะใจตัวเอง นะใจที่มีบาปอกุศลนะ ถ้าชนะได้